สนใจเติมเกมเติมกับผมได้เลยที่เทนก็ที่ชอบนะ ลิงก์ใต้อยู่ข้างล่างเลย
โอเค มาดูกันเลยว่ากิจกรรมนี้สุ่มแต่ละครั้งใช้กี่คูปอง แล้วก็เหมาตู้กี่คูปองต้องเติมกี่บาทไปดูกันเลยทุกคน ในการสุ่มแต่ละครั้งเขาไม่บอกนะครับว่าสุ่มแต่ละครั้งใช้กี่คูปองกันบ้าง โอเค เรามาสรุปกันเลย สมมติคุณต้องการหนึ่ง skin จากในกิจกรรมนี้แบบการันตีต้องใช้ทั้งหมด สามร้อย คูปอง แล้วก็สอง skin จากในกิจกรรมนี้ต้องใช้ทั้งหมด ห้าร้อยห้าสิบ คูปอง แล้วก็เหมาตู้จากในกิจกรรมนี้จะต้องใช้ทั้งหมด เก้าร้อย คูปองนั่นเองนะครับ อันนี้ต้องขอบอกไว้ก่อนนะ สมมติคุณสุ่มไปแล้ว สามร้อย คูปองใช่ไหม มันไม่ได้การันตีว่าคุณจะได้ skin กากที่สุดด้านขวาหรือว่ารางวัลใหญ่นะมันเป็นการสุ่มนั่นเองนะครับ แล้วก็ skin นี้เนี่ยเปิดตัวมาผมจำได้ว่าราคาแค่ประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย คูปองนะที่ผมได้มาก็ได้ไม่แพงเลยนะครับผม แต่ว่ามาขายรอบนี้ราคาเหมาตู้ค่อนข้างแรงอยู่เนาะ แล้วก็สำหรับใครจะเติมเกมร้านผมนะครับ ก็ เจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด บาทได้ เก้าร้อยสิบห้า คูปองนะครับ ถ้าใครแบบว่า ไม่อยากเติม เจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด บาทนะครับ ก็เติมทีละ สิบ บาท ยี่สิบ บาทก็ได้นะครับ หมายถึงว่าเติมมาเช็คดูก่อนนะครับ ว่าผมมาเติมจริงหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับ จริงๆก็มีเครดิตดูอยู่นะครับ ก็ เจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด บาทได้ เก้าร้อยสิบห้า คูปอง สนใจทักเพจเทคโนโลยีช็อปได้เลยนะครับ เติมเองกับมือไม่มีการโกงแน่นอนกำไรน้อยมาก ไว้เจอกันคลิปหน้าทุกคน เจอกันครับผม บ๊ายบาย โบะ โอ้เกลือเฉย